การต่อสู้ทางชนชั้น การต่อสู้ทางชนชั้น ประวัติศาสตร์คือการต่อสู้ระหว่างชนชั้นที่มีผลประโยชน์ขัดแย้งกัน มาร์กเชื่อว่าความขัดแย้งทางชนชั้นเป็นพลังหลักที่ขับเคลื่อนประวัติศาสตร์มนุษย์มีการแบ่งแยกเป็นชนชั้นต่างๆ ซึ่งมักจะขัดแย้งกันเพราะผลประโยชน์ที่ต่างกันทำให้เกิดการต่อสู้ทางชนชั้น การควบคุมปัจจัยการผลิต การควบคุมปัจจัยการผลิต แรงงานต้องควบคุมการผลิตเพื่อปลดแอกจากชนชั้นปกครอง มาร์กเน้นว่าชนชั้นแรงงานควรมีสิทธิ์ควบคุมปัจจัยการผลิตเช่นที่ดินโรงงานเพื่อให้ตนเองไม่ต้องพึ่งพาชนชั้นปกครอง และเพื่อยุติการกดขี่ที่เกิดขึ้นในสังคมทุนนิยม การล้มล้างระบบทุนนิยม การล้มล้างระบบทุนนิยม ทุนนิยมสร้างความไม่เท่าเทียมต้องถูกล้มล้าง มาร์กเห็นว่าระบบทุนนิยมทำให้เกิดการแบ่งแยกและแสวงหาประโยชน์จากแรงงาน โดยชนชั้นปกครองควบคุมทรัพยากร และผลกำไรการล้มล้างระบบทุนนิยม จึงเป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นเพื่อให้เกิดความยุติธรรมทางสังคม คอมมิวนิสต์ คอมมิวนิสต์ เป้าหมายสูงสุดคือสังคมไร้ชนชั้น และการครอบครองส่วนตัว มาร์กมองว่าคอมมิวนิสต์คือสังคมที่ไร้ชนชั้นไม่มีการครอบครองทรัพย์สินส่วนตัว และทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันในทรัพยากร และสิ่งต่างๆ นี่คือเป้าหมายสูงสุดของการปฏิวัติ การทำให้มนุษย์แปลกแยกจากการทำงาน การทำให้มนุษย์แปลกแยกจากการทำงาน ทุนนิยมทำให้แรงงานรู้สึกแปลกแยกจากงานที่ตนเองทำ มาร์กเชื่อว่าทุนนิยมทำให้แรงงานถูกบังคับให้ทำงานที่ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของตัวตน ทำให้พวกเขารู้สึกแปลกแยกจากงาน และผลผลิตที่ตนเองสร้างขึ้น วัสดุนิยมทางประวัติศาสตร์ วัสดุนิยมทางประวัติศาสตร์ ความขัดแย้งในระบบการผลิตเป็นตัวขับเคลื่อนประวัติศาสตร์ มาร์กเน้นว่าวัตถุและเศรษฐกิจเป็นตัวกำหนดทิศทางของประวัติศาสตร์ และการเปลี่ยนแปลงในสังคมความขัดแย้งในระบบการผลิตเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางสังคม ลัทธิวัตถุนิยมวิพาทวิธี ลัทธิวัตถุนิยมวิพาทวิธี ความขัดแย้งทางชนชั้นขับเคลื่อนประวัติศาสตร์ และการปฏิวัติ มาร์กเชื่อว่าประวัติศาสตร์เป็นผลมาจากการต่อสู้ทางชนชั้นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นจะนำไปสู่การปฏิวัติ และการเปลี่ยนแปลงทางสังคมในที่สุด การรวมศูนย์ทุน การรวมศูนย์ทุน ทุนนิยมทำให้ทุนสะสมอยู่ในมือของคนไม่กี่คน มาร์กวิจารณ์ว่าระบบทุนนิยมทำให้ทรัพยากร และทุนถูกสะสมอยู่ในมือของชนชั้นนำเพียงไม่กี่คน ทำให้ความไม่เท่าเทียมทางเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ค่าจ้างแรงงาน และการแสวงหาผลประโยชน์ ค่าจ้างแรงงาน และการแสวงหาผลประโยชน์ แรงงานถูกแสวงหาผลประโยชน์ด้วยค่าจ้างที่ต่ำกว่ามูลค่าที่สร้าง มาร์กเชื่อว่าชนชั้นปกครองใช้ประโยชน์จากแรงงาน โดยการจ่ายค่าจ้างที่ต่ำกว่ามูลค่าที่พวกเขาสร้างขึ้นเพื่อสะสมกำไร และสร้างความมั่งคั่งให้กับตนเอง การทำให้ศาสนาเป็นฝิ่นของประชาชน การทำให้ศาสนาเป็นฝิ่นของประชาชน ศาสนาคือเครื่องมือที่ชนชั้นปกครองใช้เพื่อควบคุมประชาชน มาร์กวิจารณ์ว่าศาสนาเป็นเครื่องมือที่ชนชั้นปกครองใช้เพื่อปลอบประโลม และควบคุมประชาชนทำให้พวกเขายอมรับความไม่ยุติธรรมทางสังคม และเศรษฐกิจโดยไม่ต่อต้าน การปฏิวัติของชนชั้นกรรมาชีพ การปฏิวัติของชนชั้นกรรมาชีพ ชนชั้นกรรมาชีพต้องปฏิวัติเพื่อปลดแอกตนเอง มาร์กเชื่อว่าชนชั้นกรรมาชีพเป็นพลังสำคัญที่สามารถลุกขึ้นต่อสู้ เพื่อปลดแอกตนเองจากการกดขี่ และล้มล้างชนชั้นปกครอง การทำให้เกิดความเท่าเทียมทางเศรษฐกิจ การทำให้เกิดความเท่าเทียมทางเศรษฐกิจ คอมมิวนิสต์ต้องการสร้างความเท่าเทียมทางเศรษฐกิจ มาร์กเชื่อว่าความเท่าเทียมทางเศรษฐกิจเป็นเป้าหมายหลักของคอมมิวนิสต์เพื่อให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้น และสามารถเข้าถึงทรัพยากรได้อย่างเท่าเทียมกัน การทำลายอำนาจรัฐ การทำลายอำนาจรัฐ เมื่อคอมมิวนิสต์สำเร็จรัฐจะค่อยๆสลายไป มาร์กมองว่าเมื่อคอมมิวนิสต์บรรลุผลสำเร็จรัฐจะไม่จำเป็นอีกต่อไป เพราะสังคมจะอยู่ในสภาพที่ทุกคนมีความเท่าเทียม และไม่ต้องการการควบคุมจากรัฐ การศึกษาของชนชั้นแรงงาน การศึกษาของชนชั้นแรงงาน ชนชั้นแรงงานต้องได้รับการศึกษา เพื่อเข้าใจการกดขี่ และเตรียมตัวสำหรับการปฏิวัติ มาร์กเห็นว่าชนชั้นแรงงานต้องได้รับการศึกษา เพื่อเข้าใจสภาพการกดขี่ที่พวกเขาเผชิญ และเตรียมตัวเพื่อการปฏิวัติเพื่อปลดแอกตนเอง